เอเชียเป็นทวีปที่กว้างใหญ่และมีความหลากหลาย โดยมีประชากรมากกว่า สี่จุดห้า พันล้านคน และนี่คือ สิบ ประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชีย โดยพิจารณาจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ การทหารและการเมือง อิทธิพลทางวัฒนธรรม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และตัวชี้วัดการพัฒนามนุษย์ ก็เป็นเกณฑ์การจัดอันดับที่สำคัญเช่นกัน และไม่นับรวมรัสเซีย เพราะที่ตั้งอยู่ทั้งทวีปเอเชียและยุโรปและสุดท้ายการจัดอันดับของหัวข้อนี้อาจแตกต่างกันไปตามเกณฑ์และมุมมองที่แตกต่างกัน เกณฑ์ที่สรุปไว้ข้างต้นเป็นเพียงกรอบการทำงานที่กว้างสำหรับการประเมินอำนาจโดยรวมของประเทศเท่านั้นนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ อันดับที่สิบ ปากีสถาน ปากีสถานหรือชื่อทางการคือ สาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในเอเชียใต้ มีพรมแดนติดกับประเทศอินเดีย อิหร่าน อัฟกานิสถาน และจีน และประเทศถูกแยกออกจากทาจิกิสถานด้วยฉนวนวาคารทางทิศเหนือ และมีชายฝั่งติดกับทะเลอาหรับ มีเขตแดนทางทะเลต่อเนื่องกับน่านน้ำโอมาน และเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามใหญ่อันดับที่สองรองจากอินโดนีเซีย และเป็นสมาชิกที่สำคัญขององค์การความร่วมมืออิสลาม และเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง มีประชากรมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านคน และเศรษฐกิจกำลังพัฒนา เป็นผู้เล่นหลักในการค้าระหว่างประเทศ โดยเน้นไปที่สิ่งทอและการเกษตร กองทัพของปากีสถานเป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียใต้ มีกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศขนาดใหญ่ ปากีสถานยังมีบทบาทสำคัญในการเมืองระดับภูมิภาคด้วย มีตำแหน่งผู้นำในโลกมุสลิม อันดับที่เก้า เวียดนาม เวียดนามมีชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกสุดของคาบสมุทรอินโดจีน มีพื้นที่รวม สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านคน จึงถือเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ สิบห้า ของโลก และเป็นอันดับที่ เก้า ของเอเชีย มีพรมแดนติดกับประเทศจีนทางทิศเหนือ ประเทศลาว และประเทศกัมพูชาทางทิศตะวันตก มีเมืองหลวงคือฮานอย และเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือนครโฮจิมินห์ เดิมชื่อไซ่ง่อน เวียดนามเป็นอีกประเทศในเอเชียที่ทรงอิทธิพลที่สุด เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีประชากรมากกว่า เก้าสิบเจ็ด ล้านคน และเศรษฐกิจที่กำลังเติบโต เป็นผู้เล่นหลักในการค้าระหว่างประเทศ โดยเน้นไปที่การผลิตและการเกษตร กองทัพของเวียดนามเป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมุ่งเน้นไปที่การปกป้องแนวชายฝั่งยาวของประเทศและผลประโยชน์ทางทะเล มีกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศขนาดใหญ่ รวมถึงระบบอาวุธขั้นสูงเช่น เรือดำน้ำและขีปนาวุธ เวียดนามยังมีบทบาทสำคัญในการเมืองระดับภูมิภาคด้วย ตำแหน่งผู้นำในอาเซียน และมีบทบาทสำคัญในขบวนการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด อันดับที่ แปด อิหร่าน อิหร่านมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน เป็นประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ มีเขตแดนติดกับประเทศอาร์เมเนีย และประเทศอาเซอร์ไบจานทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ติดประเทศคาซัคสถานและรัสเซียโดยมีทะเลแคสเปียนคั่น ติดประเทศเติร์กเมนิสถานทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดประเทศอัฟกานิสถานและปากีสถานทางทิศตะวันออก ติดอ่าวเปอร์เซียและอ่าวโอมานทางทิศใต้ และติดประเทศตุรกีและประเทศอิรักทางทิศตะวันตก มีพื้นที่ดินแดน หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่สองในตะวันออกกลาง และอันดับที่สิบแปดของโลก อิหร่านเป็นประเทศขนาดใหญ่และทรงอำนาจในตะวันออกกลาง มีประชากรมากกว่า แปดสิบ ล้านคน และมีเศรษฐกิจที่หลากหลาย เป็นผู้เล่นหลักในการค้าระหว่างประเทศ โดยมุ่งเน้นการส่งออกและการผลิตน้ำมัน กองทัพของอิหร่านเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในตะวันออกกลาง โดยเน้นที่ความสามารถในการป้องกัน มีกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศขนาดใหญ่ รวมถึงระบบอาวุธขั้นสูงเช่น ขีปนาวุธและโดรน อิหร่านยังมีบทบาทสำคัญในการเมืองระดับภูมิภาค โดยมีตำแหน่งผู้นำในโลกมุสลิม และมีบทบาทสำคัญในขบวนการที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด อันดับที่ เจ็ด ตุรกี ประเทศตุรกีมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐตุรกี เป็นสาธารณรัฐระบบประธานาธิบดีในยูเรเซีย พื้นที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันตก โดยมีพื้นที่ส่วนน้อยในอีสต์เทรสในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศตุรกีมีพรมแดนติดต่อกับ แปด ประเทศได้แก่ ซีเรีย อิรัก อิหร่าน อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน จอร์เจีย บัลแกเรีย และกรีซ ทะเลดำอยู่ทางเหนือ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางใต้ ที่ตั้งของตุรกีตั้งอยู่ณทางแพร่งของยุโรปและเอเชียทำให้ตุรกีมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างยิ่ง โดยเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลก มีเมืองหลวงคืออังการา ในขณะที่เมืองที่ใหญ่ที่สุดและเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจคืออิสตันบูล มีประชากรมากกว่า แปดสิบ ล้านคน มีเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นผู้เล่นหลักในการค้าระหว่างประเทศ โดยเน้นไปที่การผลิตและการท่องเที่ยว ตุรกีเป็นประเทศที่ทรงอำนาจในแง่ของความแข็งแกร่งทางการทหาร เป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดในตะวันออกกลาง โดยเน้นที่ความสามารถในการป้องกัน มีกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศขนาดใหญ่ รวมถึงระบบอาวุธขั้นสูงเช่น โดรน และขีปนาวุธ ตุรกียังมีบทบาทสำคัญในการเมืองระดับภูมิภาค โดยมีตำแหน่งผู้นำในโลกมุสลิม และมีบทบาทสำคัญในองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นั่นเอง อันดับที่ หก ซาอุดีอาระเบีย ซาอุดีอาระเบียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย เป็นรัฐอาหรับในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ กินอาณาบริเวณกว้างขวางในคาบสมุทรอาหรับ มีพื้นที่ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ประเทศซาอุดีอาระเบียเป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อันดับที่สองในโลกอาหรับรองจากประเทศแอลจีเรีย ใหญ่อันดับที่ห้าในทวีปเอเชีย และใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันตกมีประชากรถึง สามสิบห้า ล้านคน มีพรมแดนติดกับประเทศจอร์แดน อิรัก คูเวต เยเมน อียิปต์ ซาอุดิอาระเบียถือเป็นประเทศเดียวที่มีชายฝั่งติดทั้งทะเลแดงและอ่าวเปอร์เซีย เมืองหลวงและเมืองขนาดใหญ่ที่สุดคือริยาด ซาอุดิอาระเบียยังเป็นที่ตั้งของนครมักกะและอัลมาดินะห์ สองนครสำคัญทางศาสนาอิสลาม ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่มั่งคั่งและทรงอำนาจโดยมีแหล่งสำรองน้ำมันขนาดใหญ่อันดับที่สองของโลก และเป็นจุดยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลาง เศรษฐกิจของประเทศต้องพึ่งพาการส่งออกน้ำมันเป็นอย่างมาก แต่รัฐบาลได้พยายามกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กองทัพของซาอุดิอาระเบียเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในตะวันออกกลาง โดยมุ่งเน้นที่ความสามารถในการป้องกัน มีกองทัพและกองทัพอากาศขนาดใหญ่ รวมถึงระบบอาวุธขั้นสูงเช่น ขีปนาวุธและโดรน ซาอุดิอาระเบียยังมีบทบาทสำคัญในการเมืองระดับภูมิภาค โดยมีตำแหน่งผู้นำในโลกอาหรับ และมีบทบาทสำคัญในองค์กรของประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน อันดับที่ ห้า อินโดนีเซีย อินโดนีเซียหรือชื่อทางการคือ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ระหว่างคาบสมุทรอินโดจีนและทวีปออสเตรเลีย และระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซีย ประเทศปาปัวนิวกินี และประเทศติมอร์เลสเต้ บนเกาะติมอร์ ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆได้แก่ สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย ปาเลา และอินเดีย อินโดนีเซียยังเป็นประเทศหมู่เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกด้วยพื้นที่ หนึ่งล้าน นเก้าแสนสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรราว สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านคน ถือเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดอันดับที่สี่ของโลก โดยกว่าครึ่งหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่เกาะชวา และยังเป็นประเทศที่มีชาวมุสลิมมากที่สุดในโลก มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สิบหกของโลก เป็นผู้เล่นหลักในการค้าระหว่างประเทศ โดยมุ่งเน้นไปที่สินค้าโภคภัณฑ์เช่นน้ำมัน ก๊าซ และถ่านหิน กองทัพอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมุ่งเน้นที่การป้องกันปกป้องหมู่เกาะอันกว้างใหญ่ของประเทศ มีกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศขนาดใหญ่ ตลอดจนความสามารถทางทะเลที่สำคัญ อินโดนีเซียยังเป็นผู้เล่นหลักในการเมืองระดับภูมิภาค โดยมีสถานะที่แข็งแกร่งในสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน และขบวนการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด อันดับที่สี่ เกาหลีใต้ เกาหลีใต้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเกาหลี เป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออก มีพื้นที่ครอบคลุมครึ่งส่วนใต้ของคาบสมุทรเกาหลี พรมแดนทางเหนือติดกับประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งถูกคั่นด้วยเขตปลอดทหารเกาหลี ทางตะวันตกล้อมรอบด้วยทะเลเหลือง และมีประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีทะเลญี่ปุ่นและช่องแคบเกาหลีกั้นไว้ รัฐบาลเกาหลีใต้ยังอ้างสิทธิ์อันชอบธรรมในการครอบครองดินแดนบริเวณคาบสมุทรและหมู่เกาะใกล้เคียงทั้งหมด เกาหลีใต้มีประชากรประมาณ ห้าสิบสอง ล้านคน ประชากรราว สิบ ล้านคนอาศัยอยู่ในเขตกรุงโซล และกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนอาศัยอยู่ในเขตเมืองหลวงและปริมณฑล ซึ่งถือเป็นเขตมหานครที่มีประชากรมากที่สุดอันดับที่สี่ของโลก เกาหลีใต้มีเมืองหลวงคือกรุงโซล และเมืองสำคัญอื่นๆได้แก่ อินชอน ปูซาน และแทกู เกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีการพัฒนาสูงและเจริญรุ่งเรือง โดยมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและภาคส่วนเทคโนโลยีขั้นสูง มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สี่ในเอเชีย และเป็นผู้เล่นหลักในการค้าระหว่างประเทศ โดยเน้นการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูง กองทัพของเกาหลีใต้มีความก้าวหน้าและทันสมัยอย่างมาก โดยมุ่งเน้นไปที่ความสามารถในการป้องกัน มีกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศขนาดใหญ่ รวมถึงระบบอาวุธขั้นสูงเช่น ขีปนาวุธและเรือดำน้ำ เกาหลีใต้ยังมีพันธมิตรที่เข้มแข็งอย่างสหรัฐ ซึ่งให้การสนับสนุนทางทหารอย่างมาก อันดับที่สาม อินเดีย อินเดียหรือชื่อทางการคือสาธารณรัฐอินเดีย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียใต้ กินพื้นที่ส่วนใหญ่ในอนุทวีปอินเดีย เป็นประเทศที่มีประชากรมากอันดับที่หนึ่งของโลก และยังเป็นประเทศประชาธิปไตยใหญ่ที่สุดในโลก และมีประชากรมากที่สุดในโลก โดยมีประชากรมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านคน มีอาณาเขตทางทิศเหนือติดกับจีน เนปาล และภูฏาน ทางตะวันตกเฉียงเหนือติดกับปากีสถาน ทางตะวันออกติดพม่า ทางตะวันตกเฉียงใต้จรดมหาสมุทรอินเดีย ทางตะวันออกเฉียงใต้ติดศรีลังกา และติดบังกลาเทศ และด้วยพื้นที่ สามล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร อินเดียจึงเป็นประเทศที่ใหญ่อันดับที่เจ็ดของโลก มีเมืองหลวงคือนิวเดลี อินเดียมีเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับที่หกของโลก เศรษฐกิจมีการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คาดว่าจะแซงหน้าสหราชอาณาจักรจนกลายเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ห้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินเดียยังเป็นผู้เล่นหลักในการเมืองระดับภูมิภาคอีกด้วย มีสถานะที่แข็งแกร่งในเอเชียใต้และมีบทบาทสำคัญในขบวนการที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด อินเดียเป็นประเทศที่ทรงอำนาจที่สุดในเอเชียใต้ กองทัพของอินเดียเป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมุ่งเน้นไปที่ความสามารถในการทำสงครามแบบดั้งเดิม มีกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศขนาดใหญ่ รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ อินเดียยังได้ลงทุนอย่างมากในเทคโนโลยีทหารขั้นสูงอีกด้วย อันดับที่สอง ญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเป็นรัฐเอกราช หมู่เกาะในเอเชียตะวันออก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกฝั่งตะวันออกของแผ่นดินใหญ่เอเชีย ทางตะวันตกติดกับคาบสมุทรเกาหลีและประเทศจีน โดยมีทะเลญี่ปุ่นกั้นไว้ ส่วนทางทิศเหนือติดกับประเทศรัสเซีย และทางทิศใต้ติดกับทะเลจีนตะวันออก ทะเลฟิลิปปินส์และไต้หวัน อาณาเขตของญี่ปุ่นตั้งอยู่ในบริเวณวงแหวนแห่งไฟครอบคลุมหมู่เกาะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกาะ ด้วยพื้นที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยเกาะหลักจำนวน ห้า เกาะได้แก่ ฮอนชู ฮอกไกโด ชิโกกุ คิวชู และโอกินาวา ซึ่งคิดเป็นพื้นที่ประมาณร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ของประเทศ ญี่ปุ่นมีประชากรถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่สอง ล้านคน มีกรุงโตเกียวเป็นเมืองหลวงและเมืองที่มีประชากรมากที่สุด ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีอำนาจมากเป็นอันดับที่สองในเอเชีย โดยมีเศรษฐกิจที่พัฒนาอย่างมากและการทหารที่เข้มแข็ง มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สามของโลก นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำระดับโลกในด้านเทคโนโลยี การผลิตและนวัตกรรมอีกด้วย ญี่ปุ่นยังเป็นผู้เล่นหลักในการค้าระหว่างประเทศ การส่งออกคิดเป็นส่วนสำคัญของ จี ดี พี กองทัพของญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดในโลก มีกองทัพเรือและกองทัพอากาศขนาดใหญ่ ตลอดจนกองทัพที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและมีอุปกรณ์ครบครัน ญี่ปุ่นยังมีพันธมิตรที่เข้มแข็งกับสหรัฐอีกด้วย อันดับที่หนึ่งจีน สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นรัฐเอกราชในเอเชียตะวันออก เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดอันดับที่สองของโลกโดยมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคน โดยเป็นรองเพียงแค่อินเดียเท่านั้น จีนมีพื้นที่กว่า เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร นับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ทั้งหมดใหญ่ที่สุดในโลกอันดับที่สามหรือสี่แล้วแต่วิธีการวัด เป็นรัฐพรรคการเมืองเดียวปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน มีเมืองหลวงคือปักกิ่ง ในขณะที่เมืองที่มีประชากรมากที่สุด และเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจคือเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีนแบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบสอง มณฑลไม่รวมพื้นที่พิพาทไต้หวัน ห้า เขตปกครองตนเอง สี่ นครปกครองโดยตรง และ สอง เขตบริหารพิเศษได้แก่ฮ่องกงและมาเก๊า จีนยังมีพรมแดนทางบกติดกับประเทศอื่นๆมากถึง สิบสี่ ประเทศ ถือเป็นหนึ่งในสองประเทศที่มีพรมแดนติดประเทศอื่นมากที่สุดเท่ากับรัสเซีย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจีนเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชีย ด้วยจำนวนประชากรมากกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน เศรษฐกิจของประเทศจีนจะแซงหน้าสหรัฐอเมริกาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จี ดี พี ของจีนเติบโตในอัตราเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สอง ทศวรรษที่ผ่านมา กองทัพจีนยังเป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดและก้าวหน้าที่สุดในโลก งบประมาณทางการทหารเป็นอันดับที่สองรองจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นจีนลงทุนมหาศาลในระบบอาวุธขั้นสูง จีนมีเป้าหมายที่จะส่งเสริมการค้าและการลงทุนทั่วทั้งเอเชียและที่อื่นๆของโลก และนี่ก็คือ สิบ ประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชีย อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่าการจัดอันดับของหัวข้อคลิปแต่ละคลิปจะแตกต่างกันออกไปตามเกณฑ์และมุมมองที่แตกต่างกันหรือข้อมูลที่ต่างกันไป จึงไม่น่าแปลกใจที่ข้อมูลแต่ละที่แต่ละสำนักจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ